สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้มาอัปเดตรถกระบะ 4 ประตูยกสูงเข้าใหม่ น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นคือเจ้า All New Isuzu D-Max 1.9 Z DDI นะครับ เป็นตัว Highlander 4 ประตูออโต้ปี 2020.21 ครับ สีดำเข้าใหม่ สภาพแรกเข้าหล่อๆเลย ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานวันนี้ไม่ควรพลาดครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์ไม่ถึงแสนโลคันนี้ ปี 2020.21 ครับ นี่คือสภาพแรกเข้าเลย สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ เป็นตัว All New นะครับ โฉมปี 2020.21 ครับ สีดำ นี่คือดำเดิมโรงงานเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่สภาพแรกเข้าเลย ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้เก็บงานอะไรนะครับ ก็มาอัปเดตรีวิวกันก่อนเลยนะครับสำหรับรถกระบะน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ นี่ครับ รุ่นใหม่เขาจะเป็นกันชนท้ายที่เข้าชุดมาให้กับตัวรถเลยนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย นี่ครับ กันชนท้ายสีดำแบบนี้เข้าชุดมาให้เลย ไฟท้ายเป็น LED วงแหวนซ้ายขวา รุ่นนี้เป็นตัว ZDDI นะครับเกียร์ออโต้ได้กล้องมองหลังด้วยครับ สีดำหล่อมากคันนี้นะได้เกียร์ออโต้ได้ 4 ประตูยกสูงสีดำด้วยนะครับ ราคาตั้งขายเพียง 685,000 บาทนะครับคันนี้ ใครที่สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ All New Isuzu D-Max เข้าใหม่นะครับ รุ่นนี้ขายดีมาก มาไวไปไวนะครับ ราคาเหลือเพียงแค่ 685,000 บาทเท่านั้นครับล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ นี่ครับล้อแม็กตรงรุ่นเลยนะครับ สีเขาจะเป็นออกสีเงินนะสีเงินเมทัลลิกนะครับล้อแม็กสีเงินเมทัลลิกดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลัง ตัวรถได้สีดำเดิมโรงงานเลยนี่ครับไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยชนนะครับรับประกันรถโครงสร้างเดิมครับล้อแม็กสีเงินเมทัลลิกนี่ครับขนาด 18 นิ้ว ได้ยาง Bridgestone นะครับยางยังใหม่อยู่เลยครับยางปี 2025 ด้วยครับคุณผู้ชมนี่ครับยางปี 2025 นะครับปีนี้เลยนะครับยางใหม่ 4 เส้นเลยคันนี้ใครได้ไปก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับเรามีการ service นะครับให้หมดเลยทั้งตัวของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ยางใหม่ปี 2025 สปาภายในภายนอกให้ใหม่ด้วย แล้วก็รับประกันตัวรถนะครับโครงสร้างเดิมเลขไมล์แท้ ไม่มีกับกรอนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องกับสีกอไม้แน่นอน นะครับมีเล่มพร้อมโอนทุกคันครับ นี่ครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียด ทั้ง4ล้อนะฮะสภาพเดิม นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาเก็บงานนะครับคุณผู้ชม ให้ดูกันแบบสดๆเลยสภาพแรกเข้า นะครับ สภาพแรกเข้าครับ มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานนะครับ มือจับโครเมียมเดิมโรงงาน กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว กระจกก็โค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับนี่ครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดเลยบานหน้า ไม่มีสะเก็ดหินนะครับกระจกบานหน้าไม่มีแตกนะครับไฟหน้า เป็นโปรเจคเตอร์เลน LED Daytime LED นะครับไฟตัดหมอก LED แล้วก็ไฟเลี้ยวดีไซน์ใหม่นะครับอยู่คู่กับไฟตัดหมอกเลยนะครับกระจังหน้า นะครับ คิ้วกระจังหน้าเป็นโครเมียมมีเขี้ยวแบบนี้ครับ2ชั้น โลโก้โครเมียม นะครับ กระจังหน้าดำตัดด้วยคิ้วโครเมียมสวยงามครับ ไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ สวยงามเลย สภาพแรกเข้าสวยงามจริงๆคันนี้ ใครสนใจ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ 1.9 ZDDI นะครับ Highlander นะครับ4ประตูยกสูง นี่ครับตัว Highlander 4ประตูยกสูงนะครับ สวยงามน่าใช้งานครับคันนี้ สภาพแรกเข้าเลยใครที่กำลังมองหาอยู่ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในเพิ่มเติมกันหน่อยครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า D-Max คันนี้ นะครับเริ่มที่ฝั่งขวาก่อนนะครับประตูด้านหลัง นะครับฝั่งขวา นี่ครับสภาพแรกเข้าเดิมๆนะฮะยังไม่ล้างทำความสะอาดเลย เบาะหนังนะครับได้เบาะหนังเดิมโรงงานครับ นี่ครับทรงเบาะก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับสปอร์ตสวยงาม เพดานเป็นสีเบจนะครับคอนโซลสีดำเบาะหนังดำ มีแอร์แยกด้านหลังให้ด้วยไม่ต้องกลัวร้อนนะครับมีที่เสียบ USB เบาะสภาพเดิมสวยนะครับ รถสภาพแรกเข้านะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดก็มารีวิวก่อนเลยเบาะไม่มีขาดนะครับ นี่ครับเบาะหนังไม่มีขาดนะครับ เข้าใหม่ นะเข้าใหม่วันนี้นะครับวันที่นะครับ30นะครับปลายเดือนกันยายน30 กันยา ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับบิดสตาร์ทนะครับมือจับโครเมียมเดิมโรงงาน นี่ครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้นะครับ เครื่องยนต์เป็น 1.9 ดีเซลนะครับเกียร์ออโต้ครับ นี่ครับออโต้แบบอิเล็กทรอนิกส์สวยงามครับเกียร์ออโต้ นี่ครับ มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ คอนโซลสวยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับได้ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ เบาะสภาพสวยเดิมโรงงานเลย รถนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับคันนี้ เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยสติกเกอร์ความดันลมยางนะครับ mark สี QC น็อตกาบประตูต่างๆก็เดิมหมดเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ สนใจรีบด่วนเลยครับคุณผู้ชมคันนี้ มีโหมด Off Idling ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ Traction Control การลื่นไถลโหมด Off Idling ปรับระดับแสงไฟหน้านะครับเบ้ากุญแจไม่มีเยินครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสวยงาม นี่ครับ ราคาเพียง 689,000 บาทนะครับ 689 นะครับ 689 นะคันนี้ 689 นะครับใครสนใจรีบด่วนเลย นี่ครับหลังคาด้านบนนะครับ สวยงาม ขอบยางต่างๆสวยนะครับ ตัวรับสัญญาณเสาอากาศด้านหน้านะครับ เลขไมล์ใช้งานไปเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันครับคุณผู้ชมคันนี้ นี่ครับ นี่นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control เลขไมล์ 94,000 โลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ฮะดูระบบต่างๆเพิ่มเติมกันนะครับ มาดูภายในเพิ่มเติมกันนะครับรถเข้าใหม่ 94,000 โลสำหรับเลขไมล์ พวงมาลัย multifunction สวยงามปุ่มกดต่างๆอยู่ครบนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้นะครับคันนี้ มี cruise control ด้านขวาเกียร์ออโต้ ใช้งานได้ดีนะครับเกียร์ออโต้ใช้งานได้ดี มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับติดตั้งเดิมมาจากโรงงานเลยครับกล้องมองหลัง นี่ครับ กล้องมองหลังครบเลยนะครับ นี่ครับมี Apple CarPlay ด้วยนะครับคุณผู้ชมคนนี้นะครับ เครื่องเสียงครบเลยนะครับ Airbag on นะครับ USB AUX Power Outlet ต่างๆครบเลย ราคาเพียง 689,000 นะครับคันนี้ไมล์ 94,000 ได้เกียร์ออโต้ นะครับ4ประตูยกสูง 1.9 ZDDI เครื่องยนต์ 1,900 นะครับคันนี้ นี่ครับด้านบนคอนโซลก็สวยหรูหรา มีที่เปิดปิดเก็บของได้ด้วยนะครับคอนโซลสวย นี่ครับไฟฉุกเฉินมีด้วยนะครับ นี่ครับไฟส่องสว่างตรงนี้นะครับใส่ให้ใหม่นะครับ ตรงนี้จะหลุดไปใส่ให้ใหม่ แล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์ตัว Highlander ใส่ให้ใหม่ด้วยนะครับเขาถอดไปขัดนะฮะ นี่ครับแล้วก็ตัวกล้องนะครับคันนี้เจ้าของเดิมเขาต่อ เดินสายกล้องบันทึกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่ซื้อกล้องใส่ได้เลยครับ นี่คือกล้องบันทึกนะครับนี่ครับกล้องบันทึกซื้อกล้องเสียบใส่ได้เลย นี่ครับคอนโซลสวยครับรถสวยคันนี้ สภาพเดิมไม่มีอะไรเลยนะครับสภาพแรกเข้ามีตัวลำโพง Light Surround นะครับซ้ายขวาให้ด้วยนะ นี่ครับลำโพง Light Surround ซ้ายขวาให้ด้วยเขาครบเลย นี่ครับลำโพง Light Surround ซ้ายขวาครบเลย นี่ครับสวยงามคันนี้ ใครสนใจนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับรถสวยมากนะครับ ก็การันตีเลยว่ารถสวยมากคันนี้นะครับพร้อมใช้งานเลย นี่ครับเกียร์ออโต้ต่างๆคอนโซลต่างๆสวย นะครับไมล์ 94,000 นะครับคันนี้เข้าใหม่นะครับ All New Isuzu D-Max 1.9 Z DDI Auto รุ่น 4 ประตูยกสูงนะครับ 2020.21 ไมล์ 94,000 สีดำเข้าใหม่สภาพแรกเข้า นะครับราคา 689,000 บาท ใครที่สนใจนะครับก็สามารถขอรายละเอียดขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เปิดไฟให้ดูกันนะครับ นี่ครับ ไฟฉุกเฉินตรงนี้นะฮะ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับนะครับกระจกไฟฟ้า 4 บาน ได้ออโต้ฝั่งคนขับด้วยนะครับ ที่เหลือเป็นไฟฟ้าหมดเลยกระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้านะครับครบหมดเลยนะครับพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้า สวยงามคันนี้น่าใช้งานครับ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้ายังมองหากระบะออโต้ 4 ประตูรถปีใหม่ๆใช้งานน้อยๆ นะครับ 94,000 โลปี 2020.21 นี่ครับสีดำหล่อๆเลยไฟท้ายสวย นะเป็น LED แบบนี้ไฟ2ป้ายทะเบียนต่างก็ครบหมด ฝาท้ายเดิม นะครับโครงสร้างเดิม สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นี่ครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดเลย นี่ครับ ภายในภายนอกสวยงามครับคันนี้ อยากดูจริงเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ คันนี้จัดฟรีดาวน์หรือมีงบดาวน์ต่างๆอย่างไรแจ้งมาได้เลยนะครับคุณผู้ชม มีเครดิตก็สามารถยื่นฟรีดาวน์ได้เลยนะคันนี้ นะครับ 689,000 บาท นะผ่อนค่างวดประมาณ 12,000 กว่าๆนะครับฟรีดาวน์ 12,000 13,000 ประมาณนี้ นะครับ จัดได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดนะครับคุณผู้ชมไฟหน้านี่ครับสวยงาม นี่ครับไฟหน้าสวยงามครับ เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดเลย เข้าใหม่นะครับ30 กันยา Isuzu D-Max 1.9 Z DDI 4 ประตูยกสูง